อืม อืม ยายนั่นไอ้สี่สี่นั่นไงห้าแสบนี่ไงห้าแสบนี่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  นี่นี่นี่ไอ้ห้าแสบ ยังไม่ถึงเวลานอนต้องเกือบทุ่มครึ่งเกือบสองทุ่มไปแหละจะไปนอนกัน เมื่อกี้เพิ่งจะเล่นหัวยายไปแมบแมบอ่ะ นั่นน่ะซัดหัวยายซะยุ่งเลยเนี่ย เนี่ย ดูสิ มันกัดหูด้วยเปล่าแม่
กัด
มันกัดทั้งนั้นเลยเหรอ
กัดทั้งเองเลย
เหรอ
มัน กัด
อืม เอาไปปล่อยดีไหม ฮะ เอาไปปล่อยข้างนอกเลยดีไหม ฮะปล่อยได้ไหมเนี่ย มันจะหากินเป็นไหม
หากินไม่ได้
หากินไม่ได้หรอก มีปัญญาหากินเองหรอก บินไปบินมาอยู่เนี่ยนี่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 ไอ้จอยไอ้จอยไอ้จอยนั่นไอ้จอย นู่นไปแล้วนู่น ไปนู่นไปแล้วห้าตัวเลย นี่นี่นี่ค่ะปัจจุบันเลย ไปแช่มฉีดวัคซีนมาแล้วไม่เป็นอะไรค่ะ
จ้า
ฮะเล่นชิงช้า <laughs> มาเล่นชิงช้ายายบอกมาเล่นชิงช้า เออเออเอาประมาณ เอาประมาณอ่าจ้าแข็งแรงดีค่ะ